สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะกับคุณครูลักษ์เองนะคะ วันนี้คุณครูลักษ์จะพาเด็กๆนักเรียนชั้นป.1 ไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์งานศิลปะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูลักษ์มีคำถามให้นักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนคิดว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในงานศิลปะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างมานะคะ คุณครูลักษ์จะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คำตอบของเด็กๆตรงกับคำตอบของคุณครูลักษ์ไหมคะ อุปกรณ์ทางด้านศิลปะก็มีหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ จานสี สีเทียน สีไม้ หรือว่าพู้กันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานศิลปะมีหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ แต่ละชนิดมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไปตามความเหมาะสมของงานนะคะ อุปกรณ์ศิลปะมีดังนี้ค่ะ ดินสอ จานสี พู้กัน สีน้ำ สีเทียน สีไม้ กระดาษวาดเขียนค่ะ ดินสอ ใช้งานในการร่างภาพต่างๆ เมื่อใช้เสร็จแล้วให้นำไปเก็บไว้ในกล่องนะคะ จานสีใช้แบ่งสีจากหลอดหรือขวดและใช้ผสมสีค่ะ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรล้างให้สะอาดนะคะ เช็ดให้แห้งแล้วนำไปเก็บไว้ที่เดิมค่ะ พู้กันใช้ระบายภาพโดยใช้คู่กับสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ เมื่อใช้เสร็จแล้ว ล้างขนพู้กันให้สะอาด ทิ้งไว้ให้แห้ง รูปปลายขนให้เรียบแหลม หาหลอดดูดมาสวมตรงขนพู้กันเพื่อป้องกันไม่ให้บิดงอนะคะ สีน้ำใช้ระบายสี เมื่อจะใช้ให้บีบสีออกมาผสมก่อนนะคะ สีน้ำควรใช้น้ำผสมด้วยนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ปิดฝาให้แน่น นำไปเก็บไว้ในกล่องเช่นเดิมค่ะ สีเทียนใช้ระบายสีโดยถูบริเวณที่ต้องการ ตามต้องการ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรเก็บไว้ในกล่อง ไม่ควรเอาไว้ใกล้กับความร้อน เพราะจะทำให้ละลายนะคะ สีไม้หรือสีดินสอ ใช้ระบายสีลักษณะคล้ายกับดินสอ แต่ภายในไส้จะเป็นสีนะคะ เมื่อใช้จนไส้หมดแล้ว ต้องใช้กบเหลาหรือมีดเหลา ให้มีไส้โผล่ออกมาค่ะ กระดาษวาดเขียน ใช้เป็นพื้นรองรับภาพที่วาดงานศิลปะประเภทอื่นๆ เช่น ภาพจากการเป่าสี หยดสี เป็นต้น ต่อไปค่ะ เรามาสรุปและเล่นเกมตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ สีชนิดใดก่อนใช้ต้องผสมน้ำค่ะ มีสีน้ำ สีไม้ แล้วก็สีเทียนนะคะ คำตอบคือ สีน้ำค่ะ เก่งมากๆเลย ข้อต่อไปจากภาพเป็นอุปกรณ์ในข้อใด ข้อนี้ตอบ จานสีค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดเป็นวิธีเก็บพู่กันที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นแช่น้ำไว้ ใช้กระดาษห่อ ทำปลอกสวมปลายพู่กันค่ะ ข้อไหนเอ่ย ข้อ C นะคะ ทำปลอกสวมปลายพู่กันค่ะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ในภาพใช้ทำอะไร มีวาดรูป ร่างภาพ แล้วก็ระบายสีนะคะ ข้อนี้ตอบ ระบายสีค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่อุปกรณ์ศิลป์ ข้อนี้ตอบ หมวกกันน็อกนะคะ เย้ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องอุปกรณ์ศิลป์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูลักษณ์อยากจะฝากให้เด็กๆนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปลองฝึกฝนวิธีการใช้งานดูค่ะ เพื่อความสะดวกสบายในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย